ตาเอ๋ย อาม่าชอบดูหนังจีน ผีๆมารๆประจำ แต่พญามารนี่มันน่ากลัวจริงๆป๋า
ไม่ขนาดนั้นหรอก อาม่า เดี๋ยวต้าเล่าให้ฟัง จริงๆแล้วพญามารไม่ได้เป็นปีศาจน่ากลัวแบบในหนังเลยนะ
อ้าว ไม่ใช่มารตัวร้ายเหรอ
พญามารนี่เหมือนผู้คุมเรือนจำจักรวาลเลยอาม่า หน้าที่ของเขาไม่ใช่แค่หลอกหลอนน่ะ แต่คอยดูแลให้วัฏจักรแห่งกรรมมันหมุนไปเรื่อยๆ เหมือนถ้าโลกนี้ไม่มีเขาทุกอย่างจะยุ่งหมด
โอ้โห เหมือนหัวหน้าใหญ่ประจำจักรวาลเลยนี่นา
พญามารอยู่บนสวรรค์ชั้นสูงสุดในกามภูมิ ที่นั่นทุกอย่างหรูหรา มีคนเนรมิตให้หมด ไม่ต้องทำเองสักอย่าง
เหมือนอาม่านั่งกินขนมแล้วมีคนป้อนตลอดเลยใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่เลยอาม่า หน้าที่ของพญามารคือทำให้โลกหมุนด้วยความอยาก เพราะถ้าทุกคนหมดความอยาก โลกนี้จะเงียบกริบเลย ไม่มีใครเล่นเกมชีวิตแล้ว เหมือนบ้านเราที่ถ้าหมดขนมอาม่าก็จะเซ็งทันที
แล้วพญามารไปขัดขวางพระพุทธเจ้าจริงๆเหรอ
ใช่เลยอาม่า คืนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ พญามารก็เอากองทัพมาทั้งปีศาจทั้งอาวุธเพื่อทดสอบพระองค์ เขายังส่งธิดามารมายั่วยวนด้วยนะ ถามจริงๆนะอาม่า ถ้าพระพุทธเจ้าหวั่นไหวแม้แต่นิดเดียว พระองค์จะตรัสรู้ไม่ได้เลย
โหย พญามารนี่มันเป็นตัวแสบจริงๆ
แต่สุดท้ายพระพุทธเจ้าก็เอาชนะได้ด้วยปัญญาและบารมี เพราะความจริงคือถ้าไม่มีมารมาขัดขวางเนาะ พระพุทธเจ้าก็จะไม่ได้แสดงพลังอย่างเต็มที่
ฟังดูเหมือนมารร้ายไปหมดเลยนะ
จริงๆไม่ใช่แบบนั้นนะอาม่า มารก็มีทั้งด้านมืดและด้านสว่าง ด้านมืดล่อลวงเราให้จมในกิเลส ด้านสว่างสร้างสนามสอบให้เราได้เรียนรู้
อ้าว งี้พญามารก็เหมือนครูโหดๆนะสิ
เป๊ะเลยอาม่า ครูที่ตั้งโจทย์โหดๆให้เราผ่าน ถ้าสอบผ่านได้หลุดพ้น สอบตกต้องกลับมาเรียนซ้ำ
แล้วในยุคนี้มารยังมีอยู่ไหม
ยังอยู่นะอาม่า แต่เปลี่ยนเครื่องมือแล้ว เดี๋ยวนี้พญามารใช้สื่อใช้โซเชียล ทำให้คนติดมือถือจนลืมคุณค่าของชีวิต เขายังใช้ความขัดแย้งในสังคม ทำให้คนทะเลาะกันเรื่องความเชื่อ หรือแม้แต่คนดีบางทีก็ถูกดึงไปทางผิด โดยไม่รู้ตัว
อ้าว นี่มารมันสิงอยู่ในมือถืออาม่าเลยเหรอเนี่ย
จริงๆพญามารไม่ใช่ศัตรู 100%หรอกนะอาม่า เขาเป็นผู้ทดสอบและผู้คุมกฎของจักรวาล ถ้าเราเข้าใจและผ่านบททดสอบได้ พญามารก็จะกลายเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตเรา
งั้นเราก็ต้องสู้และเรียนให้จบนะต้า
ใช่เลยอาม่า แล้ววันหนึ่งเราจะไม่ต้องกลับมาสอบซ้ำอีก